กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์กีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวคอมเมนต์ของชาวเขมรนะทุกคน ที่มีต่อถนนทางแยกของประเทศไทย เรื่องราวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันเลยทุกคนไปครับ
สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ซึ่งผมรวบรวมมาจากหลายๆเพจนะครับ โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับถนนทางแยกต่างระดับรวมถึงทางด่วนต่างๆในประเทศไทย เรามาเริ่มต้นกันที่เพจแรกนะครับ เป็นเพจที่มีชื่อว่า Cambodian Skyscraper นะครับ โดยทางเพจได้ลงภาพเกี่ยวกับถนนและทางแยกลอยฟ้าต่างๆในประเทศไทย โดยทางเพจได้เขียนเรื่องราวไว้ว่า แปดสิบ ถนนทางแยกต่างระดับในประเทศไทยอันซับซ้อน ซึ่งตอนนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังเรียนรู้ ตอนนี้พนมเปญมีประชากร สองจุดสอง ล้านคน แต่มีการจราจรที่ติดขัดกว่าโฮจิมินห์ที่มีประชากร สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคน แต่ละประเทศจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยการสร้างถนนและสะพานต่างๆ อย่างทางแยก แปดสิบ แห่งนี้ และตอนนี้ประเทศไทยกำลังสร้างทางแยกแบบนี้เพิ่มอีกหลายร้อยแห่งในประเทศไทย นั่นเป็นเพราะประเทศไทยร่ำรวยเงินทอง หรือเกิดจากบุคลากรของรัฐบาล ครับ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวกัมพูชาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้เกี่ยวกับกรณีนี้นะครับเรามาฟังมุมมองของชาวกัมพูชาว่าเขาคิดอย่างไรกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องถนนนะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลย เรามาเริ่มกันที่ท่านแรกก่อนนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า ในความเป็นจริง ผมคิดว่าราคาที่ดินในประเทศไทยไม่สูงนะ ในกัมพูชาเอาที่ดินไปขายได้กำไรกว่าทำถนน คนไทยไม่ฉลาดเท่ากัมพูชาซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ
จริงเหรอ
ทางแอดมินได้มาตอบว่า
ไม่ใช่มั้ง
ประเทศไทยพัฒนาประเทศด้วยความโปร่งใส ทางแยกลอยฟ้าในประเทศไทยเปิดตลอด แต่ทางแยกที่กัมพูชาปิด แล้วเจ้าของเมนต์ก็ได้มาตอบอีกทีนะครับว่า ใช่ นั่นคือความจริงในกัมพูชา คนไทยมีความเข้าใจและมีการศึกษาที่ดี มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าบ้านเราค่อนข้างจะยาก แค่วิพากษ์วิจารณ์ก็หาว่าต่อต้าน ไม่จำเป็นต้องพูดถึงแผนแม่บทต่างๆ แค่ดูเรื่องของการสร้างถนน การสร้างท่อระบายน้ำก็รู้แล้ว มันเหมือนกับเอาเงินไปทิ้ง ซึ่งหลังจากเม้นนี้นะครับ ทางแอดมินได้มาตอบไว้ว่า ใช่แล้วเราต้องการให้ประเทศของเราดีเหมือนประเทศอื่นๆ แต่พวกเขาหาว่าเราต่อต้านซึ่งทางเจ้าของคอมเมนต์นะครับ ได้มาตอบกลับแอดมินไว้ว่า ถ้าประเทศเราไม่มีการคอร์รัปชันก็คงดี อย่างน้อยก็จะพัฒนาไปใกล้ๆกับพวกเขา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่ากัมพูชาในอนาคตจะเติบโตมากกว่าประเทศไทยประเทศไทยมีทรัพยากรมากเพราะการท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างประเทศแต่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ยังไม่ดีถ้าหากว่าทรัพยากรมนุษย์ของกัมพูชาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตเราสามารถชนะอาเซียนได้ทั้งหมดมันเป็นเช่นนั้น ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับทางแอดมินได้มาตอบกลับนะครับว่านโยบายมีอยู่แต่บุคลากรของรัฐยังไม่ดำเนินการดังนั้นปัญหายังคงเกิดขึ้น เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าเรากำลังตื่นขึ้นรอคอยอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเราจะกลับไปเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อไปนะครับคอมเมนต์สั้นๆนะครับท่านนี้เขาบอกว่าทำไมไม่ใช่ประเทศของฉัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่าประเทศไทยกำลังเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขในประเทศประเทศกัมพูชาไม่มีทรัพยากรและร่ำรวยเหมือนคนอื่นเพราะว่ามีการทุจริตมากกว่าคนอื่น คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากัมพูชาเต็มไปด้วยแสงไฟสีขาวมองไม่เห็นอะไรเลยทางหลวงหมายเลขห้าสร้างใหม่ก็เป็นไฟสีขาวไม่เข้าใจจริงๆ ครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าแสงสีขาวของเขาหมายถึงอะไรเหมือนกันนะครับผม โอเคครับเรามาต่อกันที่อีกเพจหนึ่งนะครับที่ลงเรื่องราวเดียวกันนะครับเกี่ยวกับทางแยกลอยฟ้าทางแยกต่างระดับของประเทศไทยนะครับโดยทางเพจเขาเขียนไว้ว่า ภาพจากประเทศไทยที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าทางแยกลอยฟ้า ที่ประเทศไทยรวมทั้งกำลังสร้างมีถึงสามร้อยกว่าแห่งภาพที่แอดมินจะแสดงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่านำมาหมดจะเยอะเกินไป ถ้าพูดถึงในอาเซียนสำหรับประเทศไทยโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาจัดอยู่ในแนวหน้าแม้แต่ประเทศอินโดนีเซียที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียนยังไม่เท่ากับประเทศไทย ครับเรามาลองฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชากันดูนะครับท่านแรกเขาบอกว่า โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยดีที่สุดในย่านอาเซียนกัมพูชาเปรียบเทียบไม่ได้แม้แต่อินโดมาเลก็ยังเปรียบเทียบกับประเทศไทยไม่ได้ ซึ่งก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานไทยดีที่สุดรองลงมาคืออินโดมาเลและเวียดนามกัมพูชาเทียบไม่ได้เพราะไม่มีเหมือนคนอื่น คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า สะพานเหล่านี้ลงทุนโดยเอกชนตามขนาดการจราจรประเทศไทยเปิดให้เอกชนลงทุนเพื่อหากำไรได้ดังนั้นจำนวนคนและความต้องการคือสิ่งจำเป็นในการลงทุนของภาคเอกชน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่านึกว่าอยู่ดูไบนี่กรุงเทพหรือเปล่าแอดมิน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า นายกไทยถ้าอยู่กัมพูชายี่สิบรุ่นถึงได้เปิดครั้งหนึ่งตอนนี้พวกเขาตัดริบบิ้นกันทุกวัน คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราเพิ่งออกเดินหลังจากผ่านไปยี่สิบปี คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ในกัมพูชาไม่มีถนนลอยฟ้าทางลอยฟ้าต้องทำทางยาว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเพื่อเชื่อมไปยังเมืองอื่น มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ กัมพูชาไม่อยากสร้างเยอะเพราะหาชื่อยากมันเยอะเกิน เขาก็น่าจะหมายถึงว่าหาชื่อที่จะตั้งชื่อค่อนข้างยากนะครับก็ออกแนวขบขันนิดนึงนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า กัมพูชามีสะพานลอย สามถึงสี่ แห่งยังมาอวดกันเลย ซึ่งได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่าถ้าเรามีเหมือนประเทศไทยเราจะไม่อวดเพราะเป็นเรื่องปกติ อีกท่านหนึ่งมาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่าถ้าไม่มีอย่าอวดเยอะอายเขา อีกท่านหนึ่งมาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่า ภูมิใจเหรอเอาเงินของเราไปอวดเพื่อผลประโยชน์ของพรรคพวกพระเจ้าช่วยทำไมไม่อวดถนนที่สร้างสิบปีซ่อมสิบปี คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าของเราเป็นสะพานลอยฟ้าของพวกเขาเป็นสะพานอวกาศ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ มีคนมาตอบคอมเมนต์ไว้นะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยยอดเยี่ยมมากอินโดกับมาเลยังสู้ไม่ได้เลย คนที่สองที่มาตอบเมนต์นะครับเขาบอกว่าเราเพิ่งตื่นจากสงครามเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่านะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมีอาณาเขตกว้างขวางทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์สถานที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ดีไม่เคยมีสงครามไม่เคยเป็นอาณานิคมไม่มีคอมมิวนิสต์ยั่วยุให้เกิดสงครามกลางเมืองจำลองอาณาจักรอังกอร์และปลดปล่อยตัวเองจากอาณาจักรพม่าอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยมีการพัฒนาเกือบหนึ่งร้อยปีแต่ดูเหมือนว่าการพัฒนานี้จะช้าอันที่จริงประเทศในเอเชียของเราบางประเทศเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามไม่กี่ปีแต่เศรษฐกิจกำลังก้าวไปเร็วขึ้นกว่าประเทศไทย
โอเคนี่แหละครับทุกคนก็เป็นอ่าคอมเมนต์ของ ชาวกัมพูชานะทุกคนที่ เขามีความคิดเห็นต่อถนนแล้วก็ ทางแยกลอยฟ้าของประเทศไทยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาคลิปดีๆมานำเสนอเองนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับ